สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
งานหมากก่อนหมากฝากถามมาว่า
ใส่ซอง
ให้มาถามณเดชน์ว่าใส่ซองหมากเท่าไหร่
มันด่าผมไปแล้ว
ทำไมฮะ
ยังไง
คือผมอะรู้สึกว่าคือไปกับคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็ใส่ ไปแล้วไงฮะ
อ่า
อืม
ผมก็แบบว่าอยากได้ซีนหน่อยผมก็เลยว่าใส่ไปสัก100แล้วกัน
โอ้โฮ
แล้วก็ใส่20 บาท แอบน่าเกลียดไปนิดนึงก็เลยใส่สัก100แล้วแบบฝันในใจว่าขอให้มันมาด่ากูขอให้มันมาด่ากูเถอะขอให้มันมาด่ากูเถอะอะไรเงี้ย
แล้วสรุปเป็นไงครับ
เรียบร้อยครับ
<chuckles>
แม่มึงใส่ซองให้กู100เดียวเองเหรอ เนี่ย
แล้วเราบอกเขาว่าไง
ฮะ
แล้วบอกไง
ผมก็บอกว่าใช่ผมตั้งใจนี่แหละแต่พี่จะได้มาทักผมทีหลังอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ย่ารู้ไหม
ญาญ่าว่าไงครับ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เรื่องเลยเพิ่งรู้ตอนนี้เลย
อือฮึ
เออแล้วเดี๋ยวเราไม่กลัวหรอว่าถ้างานเราแล้วเขาใส่มา
เออจะแกล้งอะไรอย่างงี้คือ
โอ้โหพี่ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราไปแบบอยู่ในฐานะของแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยผมว่าคือพี่หมากเขาก็แซวเฉยๆนะมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับผมอะไรเงี้ยก็ พี่หมากจะใส่20 บาทก็ได้ <laughs> ผมไม่ติด
ใส่เหรียญก็ได้ค่ะพี่
อะไรเงี้ย
เออแต่วันนั้นทั้งคู่ก็แบบ fulfill เหมือนกันเนาะ
วันนั้นสนุกมากวันนั้นสนุกมากแบบว่าก็ ดีใจแทนหมากกับคิมก็ถือว่าเป็นงานแต่งงานแบบว่า ครั้งที่3ครั้งสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยที่แบบทุกคนจะเต็ม
อา <laughs> สุดท้ายจริงๆ
ยาชอบใจ
ที่ entertain แขกด้วย entertain ตัวเองมีความสุขกับช่วงเวลานั้นด้วยเพราะญาติๆก็มาจากต่างประเทศกันเยอะอะไรเงี้ย
อา
อืม
เขาบอกว่าจัดงานเล็กๆโอ้โฮแต่ดูจริงๆแล้วเป็นไงบ้างคะ
เขาบอกว่าจัดงานเล็กๆเห
ใช่เขาบอก
งานเล็กๆ
รอคะ
จากงานเล็ก
มากอย่างงี้เลย
สถานที่เล็กๆเขาว่าไง
สถานที่เล็กๆดอกไม้น้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
<chuckles> ๆยังไงคะ
ก็ อบอุ่น
อือฮึ
คนเยอะมากนะ เล็กตรงไหนนะ
อาหารอร่อยมาก
อาหารอร่อยมาก
เออแต่
อือฮึ
<gasps>
พี่แบร์ก็ไปเต้นกับแม่พี่หมากนะ
ครับผมสายเอ็นครับ
เออ
เอ็นแม่มาตั้งแต่ทริปอิตาลีแล้วครับ
อือฮึ
ก็เต้นกับคุณแม่แล้วก็ครั้งที่แล้วก็ล่าสุดก็พาคุณแม่ไปเต้นด้วยครับ
เออ
เข่า
อืม
ครับ
เป็นไงคะพี่
สักพักก็ผมก็เต้นเองนะครับ ไม่สนใครแล้วครับตอนนั้น
เอออ่ะ
อือฮึ
งานเพื่อนสำเร็จเสร็จไปละมางานเราละ
อืม
ตอนนี้เป็นไงฮะความคืบหน้า
ตอนนี้ก็ได้เลิกใหม่ได้ช่วงเวลาใหม่อีกแล้วฮะก็นู่นแหละครับก็เดี๋ยวค่อยได้อะไรที่มันเหมาะเจาะ จังหวะดีๆเขาเดี๋ยวจะแจ้งทางพี่ๆทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อืม
แต่ปีหน้าไหม หรือว่าไปอีก
ปีหน้าไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่างานมันมีอะไรเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยมันก็เราเตรียมตัวอะไรกันไม่ทันจริงๆเราก็อยากรู้สึกว่าแบบเราอยากพร้อมแบบใส่ไอเดียได้แชร์กันทุกอย่างแบบในเรื่องของความคิดให้มันพร้อมจริงๆเราถึงจะเริ่มทำตรงนั้น
อืม อืม อันนี้เป็นฤกษ์สะดวกหรือว่าฤกษ์มูตาม
ก็เลิกสะดวกด้วยครับเลิกสะดวก
เลิกสะดวกค่ะ
<chuckles>
ด้วยเลิกบรรยากาศเลิกอุณหภูมิเลิกฤด
โอ้โฮหลายๆอย่างเนาะ
ู
อากาศค่ะส่วนมากคืออากาศเลยค่ะ
มันเกี่ยวไปหมดอะครับใช่ครับ
อืม
แสดงว่าน่าจะอยู่แบบปลายปี
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาพวกวันแบบสำคัญอะไรอีกทีหนึ่งใช่
อืม
อืมเป็นไงบ้างแบบดูแบบมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะงานอ่ะ
เออ
ก็คือยังเรารู้แล้วว่าสถานที่หมายถึงว่า
อยู่ที่ไหน
ตำแหน่งที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องของ
อืม
detail อะไรเงี้ยเรายังไม่ได้มีโอกาสได้แบบไปลงลึกอะไรกันเลยใช่
อะฮะ แต่จะจัดกี่รอบดีครับอันนี้
หมากสาม
ยังไม่รู้เลยครับ
หมาก 3 แล้วนะ
หมากสาม
ไม่แน่ใจผมว่าแต่น่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะ
อา อืม
อาทิตย์
ว่าที่บ้าน
กะว่าจะคอปกะว่าจะก๊อปเพื่อนล้วนๆเลยนะคะ
อ้าวเหมือนกันเลยเนาะง่ายดี
บ้าน บ้านผมขอนแก่นนอร์เวย์นะครับแล้วก็ที่กรุงเทพที่แบบที่เราคิดไว้นะครับว่าอยากให้เป็นอย่างนั้น
อืม กรุงเทพ อือฮึ
ใช่แล้ว
เรียกว่าต้องทำงานหนักด้วยไหมเพราะว่า
ทำงานหนักครับเพราะเราต้องใช้เงินกันครับแล้ว
<chuckles> เนาะ <chuckles> รับงานคู่ได้อีก
ตอนนี้ก็ทำงานหนักครับผม
เออ
นะครับแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายคือถ้าทุกอย่างมันมีเวลาแล้วมันไปลงโฟกัส detail นั้นน่ะแล้วมันพร้อมทุกอย่างมันก็จะสบายแล้ว
อืม
เนี่ย
เนี่ยตอนนี้เริ่มแชร์กันหรือยังคะว่าใครอยากได้แบบ
อย่าง
ก็มี
ไหนยังไงอะไรเงี้ย
ตอนนี้หลายอย่างเลยทั้งบ้านเอ่ยแชร์ไอเดียเรื่องบ้านกันเรื่องไวบ์งานแต่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะเราก็เตรียมกันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
อืม
แบบไอเดียนะแต่มันก็เปลี่ยนเรื่อยๆทุกเดือน
อ่า
อะฮะ
ไม่ค่อยยังไม่แบบเหมือนเรายังไม่แบบ ไม่ฟันธงค่ะว่าอยากได้แบบไหนเป๊ะๆแต่ว่าพอจะใช่ไหมแบบ
อือฮึ
พอจะ
ก็ส่งกันไปกันมา
อืม กันไปกันมา
แบบชอบอันนี้ชอบแบบนี้อยากได้แบบนี้ชอบแบบนี้
แล้วมีแบบเห็นไม่ตรงกันบ้างไหม
คือเรายังไม่ได้แบบเรายังไม่ได้มานั่งจับเข่าคุยกันจริงๆว่า
ค่ะใช่ใช่จริงๆเรายังไม่ได้นั่งคุยกันจริง
เอาแบบไหนดีกันแน่อะไรเงี้ยคือมันก็ยังเป็นแบบความแบบเอ้ยชอบแบบนี้จังเลยบางทีที่ส่งไปให้น้องอาจจะเป็นแบบชอบแค่ตำแหน่งนี้จากในงานทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบแตกต่างกันไปแต่เราได้เรียนรู้จากของหมากกับคิมไว้เต็มที่มากๆแล้ว
คือตอนนี้ก็ฟุ้งกันอยู่
ๆจริง
อะไรเงี้ยครับ ครับเพราะสองคนก็ทำออกมาได้ดีมากๆมาก
อือฮึ
yeah
ๆมากๆเพราะฉะนั้นเราก็มีคุณครูไว้แล้วเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้ยากอะไรสำหรับพวกเรา
แต่เพื่อนๆเขาแบบเออเสนอแบบเออมาช่วยเราอะไรในด้านนู้น
ค่ะ
ต้องมาครับไม่ใช่ว่า
ด้านนี้เยอะขนาดนี้ไหมครับอันนี้
เสนอครับเขาต้องมาให้เราครับ
ของย่าคือแบบย่ารู้แล้วค่ะว่าเพื่อนเจ้าสาวมีใครบ้าง
อ๋อวางแผนเรียบร้อย
แล้วคือตั้งแต่ตอนเนี้ยทุกคนช่วยแล้วเลยค่ะ
แล้ว
อา
ใช่ค่ะทุกคนแบบ like what do you need what do you need แบบทุกคนมาพร้อมมากอย่างเดียวที่ย่าได้แล้วสำหรับงานแต่งคือเพื่อนเจ้าสาวชุดเพื่อนเจ้าสาวและชุดเพื่อนเจ้าสาวค่ะ
อะฮะ อืม เจ้าสาว อา
อ่าได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ค่ะเพราะของย่า 7 คนค่ะ 7-8 คนค่ะ 7-8 คน
อื ม อืมพี่แบร์เขาเคลมมาขนาดนี้แล้วฝั่งเราล่ะเพื่อนเจ้าบ่าวอ่ะได้ยัง
เพื่อนเจ้าบ่าวล่ะ
เดินเดินไปพร้อมๆกันครับ
นี่ก็ได้แล้วใช่
เอ
<laughs> เราเดินทางพร้อมๆกันผมก็มีกำหนดไปแล้วอะไรเงี้ย
นี่ก็ได้แล้ว
อืมชุด เราคิดยังย่าของเราอ่ะ
ของหนูเองเหรอคะอืม
ชุดเจ้าสาว
ยังเลยใช่ไหม
ยัง
ยัง
กี่ชุดดีเท่าที่แบบ
10เนอะเราเลย
โอ้โห
เปลี่ยนให้ตัวทันลอกไปเลย
ก็ยังไม่คิด
ยังไม่คิด
ยังไม่คิด
เปลี่ยนทุกเดือนจริงๆค่ะแบบ
มันมีอะไรเข้ามาแบบให้เรา
คือย่าว่าปัญหาคือเราอะยังไม่รู้ว่าสถานที่จะเป็นยังไงอะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะแบบจะโป๊ดีไม่น่าจะแบบมิดชิดไม่น่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
แต่ก็จะไม่ให้พี่แบร์เห็นก่อนแน่
ไม่ให้เห็นค่ะไม่ให้เห็นค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ๆอืมจะร้องไห้ไหมเนี่ยพี่แบร์
ไม่หรอก
ถ้าไม่ร้องนี่หยิกอย่างนี้เลย
หยิกให้ร้อง
บ้าเหรอ
หยิกให้ร้อง
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย